เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยหนังเก่าที่มีชื่อเรื่องว่าแพนปี สองพันสิบห้า และคลิปนี้นะครับผมขอ สิบสอง ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับและถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นั้นจะสนุกขนาดไหนเราไปรับชมรับฟังสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับผม ฉากจะเปิดมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็มีหน้าตาที่สวยมากๆโดยเธอได้นำลูกชายของเธอมาทิ้งเอาไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าพร้อมกับสร้อยเส้นหนึ่งและกระดาษที่เขียนเอาไว้ว่าปีเตอร์ซึ่งเธอเนี่ยนะครับก็เหมือนจะเสียใจมากๆที่ต้องจากกับลูกและเธอก็บอกกับเด็กคนนี้ว่าแม่รักลูกมากๆนะปีเตอร์สิบสองปีต่อมานะครับผมมันก็เป็นช่วงเวลาสงครามพอดีปีเตอร์นั้นได้โตมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มีชื่อว่านิฟและในระหว่างที่พวกเขากำลังเข้าคิวรออาหารอยู่นั้นปีเตอร์เนี่ยก็เลยถามซิสเตอร์ว่าทำไมอาหารมันถึงมีแต่อาหารแย่ๆซิสเตอร์เนี่ยนะครับก็ตอบว่าก็ช่วงนี้มันสงครามไงอาหารก็เลยหายากซึ่งซิสเตอร์ที่นี่นั้นก็มักจะชอบใช้งานเด็กๆอย่างหนักเพราะว่าพวกเธอนะครับแค่มารับงานนี้เพราะว่าอยากได้เงินเท่านั้นไม่ได้ทำเพราะมีจิตอาสาปีเตอร์ก็เลยบอกกับนิฟว่าพวกซิสเตอร์จะต้องแอบเก็บอาหารดีๆไว้กินเองแน่และพวกเด็กๆบางคนก็ทยอยหายตัวไปทุกคืนนั่นก็น่าจะเป็นฝีมือของพวกซิสเตอร์แน่ๆที่แอบจับเด็กไปขายและปีเตอร์นะครับผมก็บอกกับนิฟว่าเขาจะไม่ยอมไปจากที่นี่เพราะเขาเชื่อว่าแม่ของเขาจะต้องกลับมารับเขาไม่วันใดก็วันหนึ่งต่อมานะครับผมก็มีเครื่องบินหลายลำกำลังบินต่อสู้กันอยู่ด้านนอกเด็กๆทุกคนจึงต้องไปหลบที่หลุมหลบภัยแต่ปีเตอร์และนิฟก็แอบเข้าไปในห้องของซิสเตอร์และได้พบกับเสบียงมากมายพร้อมกับเงินจำนวนมากซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกซิสเตอร์เนี่ยนะครับแอบนำเด็กๆไปขายจริงๆด้วยและปีเตอร์ก็ได้พบกับแฟ้มประวัติของเขาซึ่งด้านในนั้นมันก็มีจดหมายที่แม่ของเขาได้เขียนทิ้งเอาไว้ให้ปีเตอร์ซึ่งอ่านไม่ออกนะครับเขาก็เลยให้นิฟอ่านให้ซึ่งใจความของมันก็เขียนเอาไว้ว่าแม่ของเขารักปีเตอร์มากๆและมีความจำเป็นจะต้องทิ้งเขาไว้ที่นี่เพื่อความปลอดภัยของตัวปีเตอร์เองเอาไว้เมื่อเจอกันเธอก็จะอธิบายทุกอย่างให้ปีเตอร์ฟังปีเตอร์คือคนที่พิเศษที่สุดแล้วเราจะได้พบกันไม่ในโลกนี้ก็โลกอีกใบจากนั้นพอตกดึกนะครับผมในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังหลับจู่ๆก็มีโจรสลัดโผล่ลงมาจากท้องฟ้าและจับตัวพวกเด็กๆไปทีละคนซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกซิสเตอร์นั้นได้ขายเหล่าเด็กกำพร้าให้กับโจรสลัดนั่นเองปีเตอร์และนิฟนะครับก็พยายามจะหนีแต่ทว่าพวกเขาก็ถูกจับไปที่เรือลอยฟ้าของพวกโจรสลัดนิฟจึงชวนปีเตอร์กระโดดหนีลงมาจากเรือซึ่งนิฟนะครับก็สามารถทำมันได้สำเร็จแต่ปีเตอร์นั้นก็กระโดดไม่ทันเขาจึงถูกพวกโจรสลัดลักพาตัวขึ้นเรือเหาะไปซึ่งในระหว่างนั้นเครื่องบินรบของกองทัพก็คิดว่าเรือของโจรสลัดเป็นเครื่องบินรบรูปแบบใหม่ของข้าศึกเรือโจรสลัดนะครับก็เลยถูกไล่ยิงถล่มจนปีเตอร์นั้นเกือบที่จะโดนลูกหลงจากนั้นพวกโจรสลัดมันก็ขับเรือหนีขึ้นไปบนฟ้าครับแล้วพอมันขึ้นมาเหนือก้อนเมฆทุกๆอย่างก็กลับลอยได้ ราวกับว่าพวกเขาได้ขึ้นมาถึงบนอวกาศแล้วและทันใดนั้นเรือของโจรสลัดก็ดิ่งลงไปอีกครั้งแต่ทว่าครั้งนี้เรือมันก็ทะลุลงไปในน้ำและโผล่ไปยังโลกอีกใบหนึ่งซึ่งนี่นะครับผมมันก็คือวิธีเคลื่อนย้ายไปยังต่างโลกที่พวกโจรสลัดใช้กันนั่นเองซึ่งดินแดนแห่งนี้นั้นมันก็สวยงามตระการตามากๆจากนั้นปีเตอร์และเด็กๆทุกคนก็ถูกพามาที่ที่หนึ่งซึ่งที่นี่นะครับก็มีเด็กๆมากมายที่ถูกจับมาเพื่อใช้แรงงานและหัวหน้าของเหล่าโจรสลัดก็ได้ปรากฏตัวออกมาโดยมันมีชื่อว่าแบล็กเบียร์ดที่แปลว่าหนวดดำและมันก็บอกกับเด็กๆที่โดนจับมาใหม่ว่าที่แห่งนี้คือเนเวอร์แลนด์และเด็กๆที่ฝ่าฝืนกฎจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักจากนั้นปีเตอร์เนี่ยนะครับก็ได้พบกับหัวหน้าคนงานที่มีชื่อว่าแซมสมีเกลซึ่งเขาก็บอกปีเตอร์ว่าให้เรียกเขาว่าสมีก็ได้ปีเตอร์จึงถามสมีว่าแบล็กเบียร์ดต้องการให้พวกคนงานขุดเหมืองเพื่อหาอะไรกันแน่สมีก็เลยบอกว่าสิ่งที่แบล็กเบียร์ดต้องการมันคือละอองนางฟ้าเมื่อก่อนนางฟ้านั้นมีอยู่ทั่วเกาะแห่งนี้แต่ก็ถูกแบล็กเบียร์ดกวาดล้างไปจนหมดแล้วต่อมานะครับปีเตอร์ก็ได้พบกับเจมส์ซึ่งเขาก็คือนักโทษที่ถูกจับมาใช้แรงงานอยู่ที่นี่เป็นเวลานานมากๆแต่เจมส์เนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยเป็นมิตรมากนักเช้าวันต่อมาปีเตอร์ก็ดันขุดไปเจอกับละอองนางฟ้าเข้าโดยบังเอิญแต่ทว่าเขาก็ถูกชายคนหนึ่งแย่งไปเพราะคนที่สามารถหามันเจอจะได้เงินรางวัลตอบแทนปีเตอร์จึงพยายามจะแย่งมันคืนแต่ทว่าเขาก็กลับถูกมองว่าเป็นหัวขโมยซึ่งเจมส์เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้เข้ามาช่วยเพราะว่าเขาไม่อยากจะหาเรื่องใส่ตัวและฉากก็ตัดมาที่แบล็กเบียร์ดโดยเขาได้รับข่าวมาว่ากองกำลังโจรสลัดของเขาถูกลอบโจมตีโดยเหล่าชาวเผ่าและเสียคนไปสี่สิบคนแบล็กเบียร์ดซึ่งกำลังโมโหนั้นก็เลยเดินไปหาปีเตอร์ซึ่งเป็นหัวขโมยและเตะปีเตอร์ลงเหวไปเพื่อเป็นการลงโทษแต่ทว่าปีเตอร์นั้นก็กลับลอยกลางอากาศได้แต่เขาก็ยังควบคุมพลังไม่ได้จึงตกลงไปที่พื้นและสลบไปและเมื่อปีเตอร์ตื่นขึ้นมานะครับแบล็กเบียร์ดก็บอกกับเขาว่านานมาแล้วคำทำนายได้กล่าวถึงเด็กชายคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างเทพและมนุษย์และเด็กคนนั้นจะหนีไปจากที่นี่และกลับมาทำลายแบล็กเบียร์ดจนย่อยยับซึ่งคำทำนายยังบอกเอาไว้อีกว่าเด็กคนนั้นจะบินได้จากนั้นแบล็กเบียร์ดนะครับผมก็สั่งให้จับปีเตอร์ไปขังเพื่อรอวันประหารแต่เมื่อปีเตอร์อยู่ในห้องขังเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบจากเจมส์ว่าเขามีแผนจะหลบหนีไปจากที่นี่ไปพร้อมกับปีเตอร์และเขาก็ต้องการพึ่งพลังในการลอยฟ้าได้ของปีเตอร์และด้วยความร่วมมือของสมีพวกเขาทั้งสามจึงทำการหลบหนีได้อย่างง่ายดายในขณะที่พวกเขาอยู่บนกระเช้าลอยฟ้าพวกโจรสลัดนะครับมันก็ตามมาขัดขวางเจมส์ก็เลยบอกให้ปีเตอร์ใช้พลังลอยฟ้าเพื่อพาพวกเขาไปที่เรือเหาะแต่ทว่าปีเตอร์เนี่ยนะครับก็ไม่กล้าเพราะยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถบินได้อีกรอบปีเตอร์นะครับก็เลยใช้วิธีการปลดสายลวดสลิงเพื่อเหวี่ยงพวกเขาขึ้นไปที่เรือเหาะแทนซึ่งแผนการของเขามันก็สำเร็จหลังจากที่พวกเขาขึ้นมาที่เรือเหาะได้เจมส์ก็ขับเรือออกไป ด้วยความทุลักทุเลเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขามีโอกาสได้ขับเรือและพวกเขานะครับก็โบกมือ bye bye โจรสลัดหนวดดำแบล็กเบียร์ดแต่ด้วยความที่เจมควบคุมเรือไม่ค่อยได้เรือมันก็เลยไปตกอยู่ในป่าเจมนะครับก็เซ็งมากๆที่ไม่สามารถหนีออกไปจากเกาะแห่งนี้ได้แต่ปีเตอร์นั้นกลับดีใจเพราะว่าเขาไม่ต้องการออกไปจากที่นี่แต่ต้องการออกตามหาแม่ก่อนเพราะปีเตอร์เชื่อว่าแม่ของเขาน่าจะยังอยู่ที่เกาะแห่งนี้เพราะในจดหมายมันได้เขียนไว้ว่าแม่จะต้องได้เจอลูกอีกไม่โลกนี้ก็โลกอีกใบจากนั้นปีเตอร์นะครับก็ใช้แผนที่ที่อยู่บนเรือตามหาพวกชนเผ่าเผื่อว่าพวกเขาอาจจะสามารถช่วยได้และฉากก็ตัดมาที่แบล็กเบียร์ดตอนนี้หนังได้เฉลยแล้วนะครับผมว่าแบล็กเบียร์ดนั้นมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีไปแล้วแต่เขานำละอองนางฟ้ามาบดเป็นผงและสูดเข้าไปทำให้แบล็กเบียร์ดเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งและมีอายุที่ยืนยาวเป็นอมตะนั่นเองแต่ถ้าเขาไม่ได้สูดดมอย่างต่อเนื่องเขาก็จะแก่ตายในที่สุดและตกดึกของวันนั้นปีเตอร์เจมส์และสมีก็ยังคงออกตามหาชนเผ่าโบราณซึ่งเกาะเนเวอร์แลนด์ในยามค่ำคืนเนี่ยนะครับผมมันก็สวยงามมากๆแต่ในความสวยงามนั้นมันก็มีความอันตรายแฝงอยู่ครับนกยักษ์ที่เกาะนี้มันได้ออกไล่ล่าพวกปีเตอร์เพื่อจับกินเป็นอาหารพวกเขาจึงต้องหนีตายกันอย่างสุดชีวิตจนเข้าไปในอาณาเขตที่มีสีสันสวยงามตระการตาและจู่ๆนะครับก็มีคนโผล่มาช่วยปีเตอร์และจัดการกับนกยักษ์ได้แบบสบายๆซึ่งที่นี่นะครับก็คือถิ่นของพวกชาวเผ่านั่นเองและผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งเก่งคนนี้ก็คือลูกสาวของหัวหน้าเผ่าเธอมีชื่อว่าไทเกอร์ลิลลี่ซึ่งเจมส์เนี่ยนะครับผมก็รู้สึกชอบเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบกันแต่ทว่าเธอก็กลับคิดว่าพวกปีเตอร์นั้นเป็นโจรสลัดพวกเขาจึงถูกจับตัวไปที่หมู่บ้านของชาวเผ่าและเธอก็บอกกับเจมส์ว่าเธอจะยังไม่ฆ่าพวกเจมส์เพราะว่าธรรมเนียมของที่นี่คือการให้โอกาสนักโทษแต่ประลองฝีมือกับแพนก่อนเจมส์เนี่ยนะครับก็เลยถามว่าคนที่ชื่อแพนคือใครกันลิลลี่จึงตอบว่าแพนไม่ใช่ชื่อคนแต่มันคือชื่อเรียกของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าและถ้าเจมส์สามารถเอาชนะแพนได้เขาก็จะไม่ถูกประหารซึ่งเจมส์ก็พยายามจะบอกว่าเขานั้นไม่ใช่โจรสลัดแต่ลิลลี่ก็ไม่ฟังและแพนของเผ่านี้นะครับผมก็ปรากฏตัวออกมาอย่างน่าเกรงขามและเมื่อการประลองเริ่มเจมส์นะครับผมก็โดนอัดจนเละไม่ต่างจากกระสอบทรายแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้และต่อสู้กับแพนต่อจนเขาเนี่ยถูกอัดลอยขึ้นไปหาลิลลี่ซึ่งเธอนั้นก็เห็นถึงความกล้าหาญในตัวของเจมส์จนเธอเริ่มที่จะชอบเจมส์ขึ้นมาบ้างแล้วและทันใดนั้นนะครับผมเจมส์ก็โดนแพนลากลงไปซ้อมต่อปีเตอร์ก็เลยกระโดดลงไปช่วยเจมส์ด้วยความกล้าหาญแต่ทว่าปีเตอร์ก็บังเอิญทำสร้อยตกเอาไว้และเมื่อหัวหน้าเผ่าเห็นสร้อยของปีเตอร์เขาจึงบอกให้ทหารทุกคนหยุดการต่อสู้เพราะว่ามันคือสร้อยของแพนซึ่งนั่นก็หมายความว่าแม่ของปีเตอร์นั้นเป็นแพนคนที่แล้วของชนเผ่านั่นเองคนในชนเผ่าทุกคนนะครับจึงทำการคุกเข่าให้กับปีเตอร์จากนั้นปีเตอร์ก็ถามลิลลี่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของเขาลิลลี่จึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ปีเตอร์ฟังนานมาแล้วในช่วงสงครามแบล็กเบียร์ดได้ออกทำลายทุกสิ่งเพื่อตามหาละอองนางฟ้าหัวหน้าชนเผ่าจึงร่วมมือกับเหล่าทวยเทพต่อสู้กับแบล็กเบียร์ดซึ่งทวยเทพของหนังเรื่องนี้นะครับก็จะปรากฏกายในรูปของดวงไฟเล็กๆแต่ว่าทรงพลังมากๆจากนั้นก็มีเทพตนหนึ่งแอบลักลอบขึ้นไป บนเรือของแบล็กเบียร์ดและได้พบรักกับแมรี่แม่ของปีเตอร์เธอคือหญิงสาวรูปงามที่ถูกแบล็กเบียร์ดจับมาขังไว้เพราะว่ามันตกหลุมรักเธอมากๆเทพตนนั้นแอบไปหาเธอในทุกๆคืนจนกระทั่งแบล็กเบียร์ดรู้เรื่องเทพตนนั้นต้องแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อช่วยพาเธอหนีออกมาและถึงแม้ว่าทวยเทพจะมีอายุยืนนานแต่ในร่างมนุษย์นั้นเขาจะมีชีวิตอยู่ได้แค่หนึ่งวันซึ่งปีเตอร์นะครับผมก็คือลูกของแมรี่กับเทพตนนั้นนั่นเองและลิลลี่ก็โกหกปีเตอร์ว่าแม่ของปีเตอร์ยังมีชีวิตอยู่แต่ถูกแบล็กเบียร์ดจับเอาไว้เพื่อให้ปีเตอร์อยู่ช่วยพวกชนเผ่าต่อสู้และหัวหน้าของชนเผ่านะครับก็บอกกับปีเตอร์ว่าให้เขาฝึกบินให้ได้ภายในสามวันถ้ายังบินไม่ได้ก็แสดงว่าปีเตอร์เป็นแค่หัวขโมยสร้อยคอเท่านั้นและปีเตอร์ก็จะถูกประหารแต่ถ้าปีเตอร์สามารถบินได้ชนเผ่าก็จะยอมมอบแผนที่ที่ใช้เพื่อไปอาณาจักรนางฟ้าให้กับปีเตอร์เพราะเผ่านางฟ้านั้นจะไม่ยอมช่วยเหลือมนุษย์แต่จะช่วยเหลือแค่ทายาทของเหล่าทวยเทพเท่านั้นและเหตุผลที่พวกชนเผ่าไม่ยอมให้แผนที่นี้กับพวกปีเตอร์ง่ายๆก็เพราะพวกเขาคิดว่าปีเตอร์อาจจะเป็นลูกสมุนของแบล็กเบียร์ดที่มาหลอกเอาแผนที่ไปและถ้าแบล็กเบียร์ดได้มันไปมันก็จะเข้าไปเอาละอองนางฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ในอาณาจักรนางฟ้านั่นเองและตกดึกของวันนั้นปีเตอร์เนี่ยนะครับก็พยายามจะฝึกบินให้ได้แต่ทว่ามันก็ไม่สำเร็จและเขาก็ดูท้อแท้มากๆเจมส์ก็เลยบอกกับปีเตอร์ว่าไม่สำคัญหรอกว่านายจะใช่บุคคลตามคำทำนายหรือไม่สำคัญแค่ว่านายเป็นนายแค่นั้นก็มากพอแล้วและฉากก็ตัดมาที่สมีซึ่งเขาก็กำลังแวะเข้าห้องน้ำในป่าอยู่และสมีนะครับก็ได้พบกับกลุ่มโจรสลัดเขาจึงโดนบังคับให้บอกที่อยู่ของพวกชนเผ่าและในระหว่างที่เจมส์และลิลลี่กำลังจีบกันอยู่นั่นเองเรือจำนวนมากของพวกโจรสลัดก็บุกมาถล่มชาวเผ่าแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเพื่อขโมยแผนที่อาณาจักรนางฟ้าโดยพวกมันก็ใช้ปืนระเบิดสีในการสังหารพวกชนเผ่าและถึงแม้ว่าแพนจะต่อสู้เก่งมากๆแต่สุดท้ายพวกชาวเผ่าก็พ่ายแพ้ให้กับจำนวนที่มีมากมายของพวกโจรสลัดจากนั้นแบล็กเบียร์ดก็ถามหาแผนที่แต่ทว่าหัวหน้าเผ่านะครับก็ไม่ยอมบอกมันจึงทำการสังหารหัวหน้าเผ่าและมันก็กำลังจะสังหารลิลลี่ด้วยแต่ทว่าทันใดนั้นปีเตอร์ก็ขี่นกยักษ์เข้ามาป่วนทำให้ชาวเผ่าบางส่วนนั้นหลบหนีออกมาได้แต่ทว่าพวกโจรสลัดนะครับมันก็ได้พบกับแผนที่โดยบังเอิญและปีเตอร์เนี่ยนะครับผมก็ได้เผชิญหน้ากับแบล็กเบียร์ดซึ่งมันก็บอกกับปีเตอร์ว่าปีเตอร์จริงๆแล้วแม่ของแกน่ะตายไปตั้งนานแล้วและตายด้วยดาบเล่มนี้ของฉันเองและปีเตอร์นะครับก็กำลังจะถูกมันฆ่าแต่เจมส์ก็โผล่มาช่วยเขาเอาไว้ได้ทันจากนั้นปีเตอร์ก็โกรธลิลลี่มากๆที่มาโกหกเขาว่าแม่ของเขายังไม่ตายจากนั้นพวกเขาก็ต้องหาวิธีหลบซ่อนตัวจากพวกโจรสลัดที่กระจายตัวอยู่ที่นี่พวกเขาทั้งสามจึงต้องเดินทางไปที่ทะเลสาบนางเงือกโดยลิลลี่บอกว่าพวกโจรสลัดจะไม่ตามมาแน่ๆเพราะที่นี่มันมีจระเข้ยักษ์เฝ้าอยู่นั่นเองและลิลลี่ก็บอกว่าทุกคนไม่ต้องกลัวไปเพราะว่าจระเข้ตัวนี้มันกลัวแสงไฟ ให้ชูคบเพลิงเอาไว้สูงๆแล้วเราก็จะปลอดภัยและทันใดนั้นจระเข้ยักษ์ก็ปรากฏตัวออกมาและพุ่งชนแพของพวกเขาจนปีเตอร์นั้นตกลงไปในน้ำและก็ถูกมันลากลงไปและพลังบางอย่างในตัวของปีเตอร์ก็ได้ปลุกเหล่านางเงือกให้มาช่วยเขาได้สำเร็จซึ่งนั่นก็หมายความว่าปีเตอร์นั้นเป็นคนที่พิเศษมากๆและแสงไฟจากตัวเหล่านางเงือกนะครับผมมันก็สว่างมากๆจนทำให้จระเข้ยักษ์หนีไปได้ในที่สุดและพวกนางเงือกก็มักจะเก็บความทรงจำเอาไว้ในน้ำนั่นจึงทำให้ปีเตอร์เห็นภาพนิมิตว่าแม่ของเขานั้นเป็นแพนที่เก่งกาจมากๆและได้เข้าต่อสู้กับแบล็กเบียร์ดอย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องดินแดนแห่งนี้แต่ทว่าแบล็กเบียร์ดเนี่ยนะครับผมมันก็เป็นโจรสลัดที่เก่งมากๆเหมือนกันและถึงแม้ว่ามันจะหลงรักแม่ของปีเตอร์มากๆแต่มันก็ทำการสังหารเธอเพื่อแลกกับการที่มันจะได้ยึดเกาะแห่งนี้และครอบครองความเป็นอมตะส่วนลิลลี่นะครับก็คือศิษย์เอกของแม่ปีเตอร์นั่นเองปีเตอร์เห็นดังนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าจะช่วยลิลลี่ไปคุยกับเผ่านางฟ้าให้เพื่อขอยืมพลังมาต่อสู้กับแบล็กเบียร์ดจากนั้นเจมส์ก็พบกับเรือลำหนึ่งซึ่งเจมส์นะครับก็บอกว่าเขาสามารถซ่อมมันได้เจมส์จึงชวนปีเตอร์และลิลลี่หนีไปด้วยกันแต่ทว่าทั้งสองก็ยืนยันว่าจะไปดินแดนของเหล่านางฟ้าเจมส์จึงตัดสินใจหนีไปคนเดียวจากนั้นปีเตอร์กับลิลลี่นะครับก็ออกเดินทางกันต่อและในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่อาณาจักรนางฟ้าซึ่งประตูที่จะไปนะครับมันก็ถูกผนึกเอาไว้ซึ่งปีเตอร์เนี่ยปกติจะอ่านหนังสือไม่ออกแต่เมื่อเขาอ่านอักษรโบราณที่เขียนอยู่บนประตูเขาก็กลับอ่านมันออกโดยมันเขียนเอาไว้ว่าเจ้าชายผู้ถือกุญแจเท่านั้นที่จะผ่านไปได้และทันใดนั้นเองนะครับพวกของแบล็กเบียร์ดที่เดินทางตามแผนที่มาก็ได้พบกับทั้งสองคนแบล็กเบียร์ดจึงขโมยสร้อยของปีเตอร์ไปและใช้มันเปิดประตูสู่ดินแดนนางฟ้าซึ่งในดินแดนแห่งนี้นะครับผมมันก็มีละอองนางฟ้าอยู่เยอะมากจนนับไม่ถ้วนและมันก็มีมากพอที่จะทำให้แบล็กเบียร์ดนั้นเป็นอมตะไปได้ตลอดกาลจากนั้นแบล็กเบียร์ดก็สั่งให้ลูกเรือทั้งหมดยิงไฟเผาที่นี่เพื่อสังหารฝูงนางฟ้าที่บินเข้ามาใกล้เรือและเมื่อแบล็กเบียร์ดเข้ามาที่นี่ได้สำเร็จมันก็จะฆ่าปีเตอร์กับลิลลี่ทิ้งและคนที่โผล่มาช่วยพวกเขาก็คือเจมส์นั่นเองครับจากนั้นปีเตอร์ก็กระโดดขึ้นเรือเจมส์ไปและลิลลี่นะครับผมก็เข้าต่อสู้กับแบล็กเบียร์ดเพื่อล้างแค้นให้กับอาจารย์ของเธอและแบล็กเบียร์ดเนี่ยนะครับผมมันก็วิกหลุดระหว่างการต่อสู้แต่ทว่าสุดท้ายลิลลี่ก็เป็นฝ่ายพลาดท่าและกำลังจะถูกสังหารปีเตอร์จึงรีบกระโดดไปช่วยเธอซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันการและก็เป็นสมีนะครับผมที่ช่วยลิลลี่เอาไว้ได้ทันจากนั้นเจมส์นะครับเขาก็กำลังต่อสู้กับลูกน้องแบล็กเบียร์ดอยู่ทำให้เรือของเขานั้นไม่มีคนขับเรือมันก็เลยเสียหลักและกำลังจะตกลงไปและเจมส์ก็พยายามจะเกาะเอาไว้แต่ทว่าตัวเขาเองก็กำลังจะตกลงไปเจมส์จึงมองหน้าปีเตอร์เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อบอกกับปีเตอร์ว่าไม่เป็นไรเจ้าหนูนายคือเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเจอและปีเตอร์นะครับก็เสียใจมากๆเพราะว่าพวกเขาผจญภัยด้วยกันมาตั้งไกลซึ่งเจมส์นั้นก็มีโอกาสที่จะหนีแต่ทว่าเขาก็ย้อนกลับมาช่วยปีเตอร์และในที่สุดเจมส์ก็เกาะเอาไว้ไม่ไหว และตกลงไปด้านล่าง ซึ่งแบล็กเบียร์ดเนี่ยนะครับมันก็บอกปีเตอร์ว่าต่อไปถึงตาแกแล้ว แต่ทว่าปีเตอร์นั้นก็ทำในสิ่งที่แบล็กเบียร์ดนั้นถึงกับต้องอึ้ง โดยปีเตอร์นะครับได้กระโดดลงไปอย่างกล้าหาญเพื่อไปช่วยเพื่อนของเขาทั้งๆที่ปีเตอร์ยังควบคุมพลังไม่ได้ด้วยซ้ำซึ่งแบล็กเบียร์ดมันก็คิดว่าปีเตอร์นั้นบินไม่ได้ และกระโดดลงไปตายพร้อมกับเจมส์แล้ว มันก็เลยจะเข้ามาฆ่าลิลลี่ และทันใดนั้นเองปีเตอร์ก็บินขึ้นมาพร้อมกับตัวเจมส์จากนั้นปีเตอร์ก็บินอย่างเท่เพื่อเข้าไปช่วยลิลลี่ และปีเตอร์เนี่ยนะครับก็สามารถควบคุมเหล่านางฟ้าให้โจมตีได้อย่างใจนึก ซึ่งปีเตอร์ในตอนนี้นั้นก็ทรงพลังมากๆครับลิลลี่เธอก็เลยเรียกปีเตอร์ว่าปีเตอร์แพนจากนั้นปีเตอร์ก็ปล่อยฝูงนางฟ้าเข้าโจมตีเหล่าโจรสลัดจนทำให้พวกโจรสลัดทุกคนพ่ายแพ้และแตกกระเจิง และต่อไปก็ถึงตาแบล็กเบียร์ดซึ่งมันก็ทำการจับลิลลี่เพื่อมาเป็นตัวประกัน แต่ทว่ามันนะครับก็ไม่อาจต้านทานพลังเทพของปีเตอร์ได้ ปีเตอร์จึงสั่งให้ฝูงนางฟ้าเข้าไปจับตัวแบล็กเบียร์ดไว้ และปล่อยให้มันตกลงไปด้านล่างพร้อมกับเรือ และโจรสลัดหนวดดำก็ถูกสังหารลงได้ในที่สุด ต่อมานะครับปีเตอร์ก็ได้พบกับแม่ของเขาสักที ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะจากไปแล้ว แต่เธอก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเนเวอร์แลนด์แห่งนี้เสมอ และแม่ของปีเตอร์ก็บอกกับเขาว่าเธอรักปีเตอร์มากๆ และรอคอยวันนี้มาโดยตลอด และปีเตอร์ก็บอกกับเธอว่าถึงแม้จะไม่เคยเจอกัน แต่เขาก็รักแม่อย่างสุดหัวใจ และในฉากจบนะครับปีเตอร์ก็ได้แวะไปหานิฟเพื่อนรักของเขา และปีเตอร์ก็พาพวกเด็กๆกำพร้าหนีจากซิสเตอร์ผู้แสนอำมหิตเพื่อให้ไปอยู่ที่เนเวอร์แลนด์ด้วยกัน ส่วนลิลลี่นะครับก็ตกหลุมรักเจมส์เข้าจนได้ และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับผม